ทองโลกพุ่งติดจรวดทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ ขณะที่ทองคำไทยปรับเพิ่มขึ้นมานิดนึง เช้าวันนี้ 13 กันยายน 67 ราคาทองคำของไทยปรับเพิ่มขึ้น 200 บาทครับ รูปพรรณขายออกบาทละ 49,50 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 44,50 บาท เกิดอะไรขึ้นโมไนชาแนลจะเล่าให้ฟังนะครับ ปรากฏว่าค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ธนาคารกลางของยุโรปได้ปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงมา 0.25% ก็เพิ่มความคาดหวังที่เฟดธนาคารกลางสหรัฐจะลดดอกเบี้ยตามนะครับ ประกอบกับการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐ ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI แม้ว่า Core PPI จะมากกว่าคาดนะครับ แต่ว่าเนื้อในนั้นก็ชะลอตัวลงแล้วก็อยู่ในกรอบด้วยทำให้นักลงทุนคาดหวังครับ ว่าเฟดแม้จะมีการลดดอกเบี้ยแค่ 0.25% ในเดือนกันยายนนี้ แต่การประชุมอีก 2 ครั้งที่เหลือของปี มีโอกาสที่ครั้งใดครั้งหนึ่งเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยมากถึง 0.5% ครับ ก็เลยทำให้ราคาทองคำตลาดโลกพุ่งติดจรวด แล้วก็เบรกแนวต้านสำคัญที่เป็น all time high ของเดิม 2,531 ขึ้นมาสำเร็จ แล้วก็ล่าสุดเช้าวันนี้ครับทำจุดสูงสุดใหม่ all time high เอาไว้อยู่ที่ 2,568 นะครับสำหรับ gold spot ส่วนราคาทองคำของไทยขึ้นมาบ้างแต่ไม่ได้แรงตามทองโลก สาเหตุมาจากเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาครับ อยู่แถวแถว 33 บาท 30 กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ มีมุมมองต่ออนาคตทองโลกจะไปไกลถึงจุดไหน แล้วราคาทองคำไทยมีโอกาสจะทำจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ ตามทองโลกได้หรือไม่ บอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ